สวัสดีครับผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราติดคุกอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ในเฮ้ยเรามีแขกรับเชิญนะครับผมชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
นี่ฮะ สวัสดีครับผมภูมินะฮะเจมดูกูเฮียลุกอย่างกับอาโนเฮียใช่ปะ
อโนชวาส
ไปฮะ
ไตเกอร์นะ
สเนเกอร์สเนเกอร์ที่เป็นงูเอ้ย
เอ้ยตรงนี้โอ้ยโว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียไม่มีใครเตือนกูเลยเฮียเดี๋ยวอ๋อ
ผมเพิ่งเล่น Roblox วันที่สองเลยเนี่ยเรียกว่าพามา cast พามา cast
ใช่อ๋อต้องอ๋อเล่นเหมือนเหมือนเกมที่แล้วนะ
ใช่แล้วก็เหยียบ checkpoint ไง
ใช่ใช่ใช่
ตะลุยไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้
โอ้โห มันดูยากจังวะเนี้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ยากดิ
อ๋อ
easy เนี่ย easy เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห easy บ้านมึง
โอ้ย
มึงมึงไปแล้วเหรอ
ไปแล้วกู
อ๋ออยู่นี่
กูกูตายเหมือนกัน
ผมเนี่ยเกิดมากับเกมแนวนี้เลยเนี่ยโดดๆเนี่ย
ใช่เหรอโดดเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนชนมึงอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยอ้างเปล่าอ้างเปล่า
เอาไปไป มึงไปรอกูอยู่ที่
นู่นละ
ช่วยกูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอกูอยู่ที่ท่าน้ำด้วยนะ
อ๋อ กูรอมึงทุกวันเลย
เจมจะรอภูมิที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เฮ้ยภูมิภูมิภูมิมันมีนี่ด้วยมันแตกได้ด้วยทางอ่ะโอ้โหมึงอยู่ไกลเกินขึ้นมาเหรอ
ได้แล้ว มาแล้ว
อ่ะรอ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 
หนึ่งรึบดึงดึงโอ้โหเกือบไปแล้วดีมันก็ดูง่ายๆนะแต่ทำไมเราแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจไม่ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยบอกแล้วบอกแล้ว อ๋อเราต้องผ่านไป
ไป
นี่สบายสบายไอ้ผม
อันนี้คืออะไรวะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจมส์มันจะตีกู
อัศวินเหรอ เฮ้ย เอาไงอ่ะ
ไม่รู้หนีแล้ว
ไอ้ไอ้ภูมิภูมิหนีดิหนีดิ
หนี
ขึ้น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 
หนีหนี อีเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกกูอะตีนหมา
เออวะอ๋อแล้วเราเป็นแบบแนวแบบนักโทษหลบหนีใช่ปะแล้วก็มีอัศวินมาป้องกันว่ะ
ใช่ ตีรันฟันแทงกูเคยแล้วกูเลยไม่ตีกับเขาแล้ว
เฮ้ยพี่เต้ปะเนี่ย
นะพี่เต้ไหนวะ
เมื่อก่อนเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
เอ้ยภูมิเอาภูมิ
ไอ้สัตว์
อ๋อ เป็นกล่องนี่ว่ะ
เออ
ให้หากุญแจหากุญแจ
กุญแจอุ้ย
ภูมิกล่องนั้นเป็นอะไรวะ
อ๋อเขาให้เรื่องหนึ่งกล่องอ่ะค่อยๆเอ้า
เอาภูมิโอ้โห
แดกกูไปแล้ว
ไอ้กูเจอคีย์แล้วเว้ย
มามาเปิดเลยเพื่อน
เอาวะเข้ามาได้ปะเออ
ได้แล้วอุ้ยจุ๊บวิ่งเร็ววิ่งเร็วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เออ เฮ้ยโหไม่ไม่รู้ว่าอันตรายเปล่าแต่กระโดดไปก่อน
เออแค่เห็นเป็นน้ำเขียวๆอาจจะเป็นอะไรก็ได้แย่ checkpoint ละ
Yeah
ไปต่ออุ้ย
yeah ท่อระบายน้ำก็มาว่ะสมัยนี้เขามีท่อระบายน้ำด้วยเหรอ
หมี
เอาว่า
มีทุกยุคอะเอาไว้ขัง
อุ้ยโห
นักโทษป่ะเฮ้ยเอ้านึกว่ามันกระโดดผ่านกำเลย
เอาภูมิ ไอ้เหี้ยสงสารมัน
เฮ้ยเจ้า เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเอ้าอ๋อภูมิมัน
เจ้า ตีรันฟันแทงไปแล้วยังไงเพื่อน
ภูมิภูมิ มันต้องกระโดดข้ามกระโดดกระโดดใส่หัวด้วยมันจะน็อกเพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อ
เอ้ยเอาว่ะเราเราสามารถสู้ได้ว่ะนี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหน นี่แน่สัตว์นี่เหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลยบอกแล้วว่าตีรันฟันแทงกูเคยแล้วกูนักเลงมาก่อนเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง อย่าง หากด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 อ่ะไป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 โอ้โหต้องรีบไปไปได้
เนี่ยเออว่ะกูกลัวแม่งเฮ้ย
เชี่ย ฮึบฮึบ
เฮ้ย
ฮึบเอ้ยจุ๊บเอ้ยเอ้ย
นี่ Rider Kick
เอ้ยนี่
Rider Kick บอกแล้ว
โอ้เยอะว่ะเยอะจัดเยอะจัดจัด
ไอ้รันฟันแทงกูเคยแล้ว
โอ้โหแม่งด่านแบบว่า วางกันอย่างนี้เลย
มันนักเลงมาก่อนไอ้เหี้ยมาเสือกจะมา
เฮ้ยเขาหยุดนักเลงเราได้เปล่า
เออ ไม่มีอะไรมาหยุดกูแล้วตอนเนี้ยไป
เอาเฮ้ย โอ้ยภูมิข้างหน้าก็มีว่ะ
นี่แหละวะเพื่อน
อัศวินเฮ้ยเจอเพื่อนด้วย
มา
เพื่อนเบคอน
เจอหลีแม่งดักตีนี่อลิกูอลิกูเอ้ยเหี้ยอันนี้น่าจะโดดเด้งไม่เด้งหรอเอ้ยเออหรือเด้ง
นี่ ทุบ เอ้ย ทุบหัวทุบหัวแล้วก็วิ่งหนี
ข้างหลังคือใครวะ
ด่านนี้คนเล่นเยอะอยู่นะฮะก็
เออ ไอ้เจ้า ไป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 เออ checkpoint แล้วฮะ
お前はもう死んでいる。
อ่า
何？
อุ้ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้บูมไอ้บูม
ทำไม เออเมื่อกี้ใครเหยียบวะมึงเหรอ
ไม่ใช่กู
ไปแล้วไปแล้วโดดโดด
เอาวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหเสียวเสียวเดี๋ยวเสียวมึงเหยียบอะ
เฮ้ยกูก็เสียวมึงเหยียบเหมือนกันแม่ไม่ไว้ใจกูเหรอ
เอ้ย
เออต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันนี่เหี้ย
ไม่รู้ปุ๊
แต่เกมนี้โอเคนะแบบมันไม่เริ่มใหม่ไกลอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เอ้ยแมทแมทสวยอยู่นะ แล้วมียูนิฟอร์มให้เราด้วย
เออเออใช่ใช่
เอ้ย ข้างล่างเหยียบไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเหยียบไม่ได้จริงเหรอ
เอ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยภูมิ
อ๋อหินมันแตกได้เว้ยต้องรีบโดดไปแบบอย่ากะนาน
อ๋อมันเป็นเครื่องเครื่องบี้เลยนี่หว่า เอ้ยกูไว้ใจมึงนะ
บี้แล้ว
กูไว้ใจมึงนะ
กูก็ไม่ไว้
เอ้ยโบ
เฮ้ยกูก็เสียวมึงเหยียบเหมือนกันแม่ไม่ไว้ใจกูเหรอ
เอ้ย
เหยียบเหมือนกันแม่ไม่ไว้ใจกูเหรอแม่ไม่ไว้ใจกูเหรอ
เอ้ย เอ้ย
ไปต่อเว้ย
เอาว่ะเฮ้ยข้างล่างมีปากด้วยว่ะปากราชาบอก
ปาก <laughs> ราชาคนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยคนละราชาคนละราชา
อ๋อ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไอ้เนี่ยภูมิเป็นเรือภูมิ
ไปเดี๋ยว
พุชไป
เฮียมันจะกลับมา
เอ้ยภูมิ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 
หันหน้าเรา หายแล้ว
ภูมิภูมิรอบปะภูมิโอ้เรือเรือเรือ
โอ้ยรอดรอดรอด
โอ้โหภูมิภูมิเรือเรือกูไม่เหลือแล้วภูมิ โอ้โห
กูลงมาเพราะมึงเลยแหละกูรู้ เออ
เออโอ้โหเราแบบทุลักทุลักทุเลวะมาเจอโจทย์เก่า
เออ มาดิ
นี่ไง
นักเลงเก่านักเลงเก่า
สามสิบต่อหนึ่งพี่ก็ผ่านมาแล้วพี่เจอนภากายพี่ก็ผ่านมาแล้ว
นักเลงเก่านักเลงเก่าบอกแล้วตีรันฟันแทงกูเคยแล้ว
อืม
เฮ้ยเราด้วย
อ่ะภูมิอ้าวขึ้นมาแล้วภูมิ
บายเดี๋ยวกูยิงนักเลงก่อนนี่นักเลงไอ้เหี้ย
<laughs> เจอกันพี่ เจอกันต่างโลก เฮ้ย เฮ้ย
รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
Oh no!
ไอ้ภูมิเหมือนกูจะบัก
ใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามึงกูยังขึ้นไม่ถึงเลยแล้วมึงเรียกเรียกลิฟต์มากูจะโดดตายแน่เลย
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อกี้กูเห็นมึงนี่หว่า
เอ้ยนี่ไงโอ้โหรอดว่ะรอดว่ะ
เออแล้วไปเหี้ยกูว่าเออเมื่อกี้เหมือนเหมือนกูเห็นใครแม่งค้างลิฟต์อยู่อุ้ยเอ้ยไอ้เจมส์อย่าเหยียบนะเว้ย
นึกว่าจะโดนบีบ ข้างในนี้เป็นปากว่ะ อุ้ย
ไอ้สัตว์ผู้ใดแม่งเหยียบ อ๋อไอ้เหี้ยโอ้โหเกิดโคตรไกลอ่ะ
โอ้โห เพื่อนเยอะจัดเพื่อนเยอะจัด
ไปละไอ้เหี้ยฮ่ามันเปิดลิฟต์ไป
โอ้มันมีคนแกล้งว่ะใช่ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่เขาแกล้งอ่ะ โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เจอคนแกล้งว่ะ
Oh no!
ใครมันแกล้งกูเดี๋ยวมึงเจอกัน
เนี่ยคนคนที่เขาผ่านแล้วอะ เนี่ยไอคนนั้นเขาเขายืนแกล้งเลยเว้ยโหอย่างงี้ไม่ดีนะฮะ
ยิงแม่งเลยสัตว์
อย่างงี้ไม่ดีนะครับทุกคนฮะ
เฮ้ยทำไมกูเกิดไกลจังอ๋อ
One hour later.
ไปภูมิออก
อ๋อไอ้เหี้ยกำลังหนุกเลย
เออโอ้ย
<coughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเจมไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยมันกลับมา
เฮ้ยโอมันกลับมา <laughs> มันกลับมา
<chuckles> เอ้ยมึงอย่าดีมึงอย่าแกล้งกูด
เอี
กูขอเถอะ
อ ไอ้เพื่อนรอดเปล่าไอ้เพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอด
เรื่อง อ้าวกูเนี่ยไม่รอด
เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งรอดเพื่อนคนหนึ่งรอดแล้วกูจะรอดไหม ไอ้กูรอดแล้วกูรอดแล้วภูมิกูรอดแล้วภูมิ เฮ้ยเพื่อนคนนี้มาก่อนเพื่อนคนนี้มาก่อนเอ้ยโว้ยรอดแล้วเว้ยเฮ้ย
มึงอย่าพลาดตรงนี้นะเว้ยเจมส์ไอ้เหี้ย
ไอ้ภูมิ ห้ามห้ามห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
เออ มาพลาดเด็ดขาดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้ามพลาดเด็ดขาดไอ้ภูมิไอ้ภูมิเอาไอ้โชว์เอาไอ้โชว์เอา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 โชว์
ดึงแล้ว ไปไป ดึงแล้วไปนะเว้ย
เอาโชว์เอ้ยภูมิ ไปจะบาดตรงนั้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยกู ชิบหาย อย่าไอ้สัตว์อย่าแกล้งกู
เอ้ยมันมาแล้วภูมิไอ้ภูมิมันมาแล้วภูมิมาเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
เออมาใช่ไหม เดี๋ยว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 ไปแล้วกูวิ่งกูวิ่งอยู่
มาเร็วมาเร็วเร็วเดี๋ยวมันกลับไปเดี๋ยวมันกลับไป
วิ่งอยู่
เอ้าเหี้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยวิ่งมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เจนใจเย็นใจเย็นนะเพื่อน
เดี๋ยว
อ่าเอานะ
กูเซนกูเซนกูเซน
ห้ามพลาดนะเจม
กูเซนกูเซนกูเซน
ไป
เอ้ย
เออ
โอ้ย
อุ้ย
อ่ะภูมิไอ้ภูมิเห็นกูอยู่ข้างหลังมึงไอ้ภูมิเห็นกูไหม
นี่บอก แล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้ว
เออสวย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  อ้ายอุ้ยโอ้โห มันดักเกิดมันดักเกิด โอ้โห เอ้า มันล่วงว่ะ
มาเร็วมาเร็ว
อยู่ๆก็อยากเป็นมะมะม่วงมะม่วง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับน้อง
<laughs>
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ๆเฮ้ยจุ๊บ
พี่จิ๊บ
เฮ้ยจุ๊บโอ้ยอุ้ยเหี้ยโอ้โหปาดหน้ากูไปกูตกใจไหมเฮ้ยจุ๊บ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยผ่านไงวะผ่านไงวะ
ค่อยๆโดดมา
อ๋ออ๋อเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
ฮึบ
ไอ้ภูมิกูแซงมึงแล้วภูมิ กูแซงมึงแล้วภูมิไอ้ภูมิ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 กูล่วงแล้วภูมิ
มึง มึง กูก็ ไม่ต้องบอกแล้วไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับน้องๆสวย เออ
ไป ไปอีก
จะถึงจุดสุดยอดแล้ว
เฮ้ยถึงจุดสุดยอดก็
จุดยอดจุดยอดขอโทษพูดผิด
อ๋อ
ยอดแล้วโอ้ย
เหี้ย เยาวชนดูเยอะเยาวชนดูเยอะ
<laughs> ขอโทษขอโทษ ถึงแล้วถึงแล้ว checkpoint แล้ว
อ่าโอเครอ
รออยู่นะฮะ รอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
นี่โอ้โหผม ผมมั่นใจมึงนะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบเออ
เฮ้อ มัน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 ไอ้นี่ได้ปะวะ เหยียบคือตายเลยเหรอ มึงไม่ต้องมาห่วงกูหรอกกูห่วง
ไม่ไม่
เหยียบเหยียบแม่ง
เออโจทย์เก่าโจทย์เก่า โจทย์ใหม่เวอร์ชันเก่าโจทย์เก่าเวอร์ชันใหม่อะไรวะ เอ้ยมีให้เหยียบเป็นเรือปะเนี่ย
สองคนปะ
อ๋อเป็นม้าว่ะ
อ่า ทำไง
เฮ้ยเจ๋งอ๋อผมไป
คือไงวะอ๋อโอเคโอเคเฮ้ยจุ๊บ
ไปวะไปวะไปวะ
มา ขี่ม้าเนี่ยอุ้ยเฮียมึงไปก่อนเลยเฮียเดี๋ยว ถ่วงกัน เออ
ถ่วงกันก็มา
โอ้
นี่ไงนี่ไงกูเบียดไปทีเจอกูเบียดไปที โอ้โหปืนแตกปืนแตก อ่ะ ก็ผ่านละ
อ้าวมาทับกูอะไรเนี่ย
<laughs> เหมือนกูเลย เช็คไฟ
มาอลิมาอีกแล้วเฮียมา อ๋อมึง
นี่เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ปุ่ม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 
เอ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยนะดึงลงมาเสร็จไม่ว่ามันจะคืออะไรใจเย็นอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะเจมส์เจมส์อย่าเพิ่งเหยียบนะอย่าเพิ่งเหยียบนะอ่ะไปขึ้นเลยเหยียบ
มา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  เออ เฮ้ยแว่นเหมือนกันว่ะเฮ้ยคนละแบบกันดีว่ะ
<laughs> ไอ้เฮียอายุอลิเยอะมา
โอ้โหรอบนี้มาเป็นกองทัพ
นี่ กูเล่นมาริโอมาก่อน
โจทย์เก่า โจทย์เก่าไปโดนไปทีนึง
กูเล่นมาริโอมาก่อน
อืม พี่เจ็บมาเยอะ
<laughs> เฮ้ยมังกรว่ะข้างหน้าคือยังไงวะเนี่ย
เอาไงดีวะเนี่ยเราต้องขึ้นรถดีป่าวะ
ขึ้นไอ้ขึ้น
วิ่งฝ่าผมวิ่งฝ่าเร็ว
กระไดนี่คือเรา
เอ้ยไฟมาวุ้ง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 โอ้ยอ๋อมันมีทางหลบมันมีทางหลบข้างๆอ่ะ
ไปหนึ่งหนึ่ง
ไอ้ภูมิระวังภูมิระวังภูมิระวัง ยังไปโกนไรเดอร์ไม่ได้มันโดนไฟไม่เป็นไรเลย
ปึ๊บ
ไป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 
นี่ขนาดโอ้อ้าว
เอา
โดนขอบไฟก็ไม่ได้เลยนะเว้ย
ใช่เหรอใช่เหรอเอ้ย
มา
เฮ้ยมันต้องมันต้องใจเย็นมันต้องใจเย็นนี่ไง รอใต้ท้อง
เฮ้ยทำไมของกูมันเสร็จช้ากว่ามึงวะ
เออมันแอนิเมชันไม่พร้อมกันเฮ้ย
มึงวิ่งฝ่าไฟ
กูผ่านแล้ววะ เอาเรื่อง
อ้าว
โอ้โหโจทย์ดาบยาวโจทย์ดาบยาวโจทย์ดาบยาวเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
รอด โอ้ นี่นะวัยรุ่นมาเหรอมึงวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นดาบยาวเหรอวัยรุ่นดาบยาววัยรุ่นดาบยาว
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นดาบยาว
ไอ้ลุงนี่อีกคนนึงใช่ไหมได้เลยกูชอบรังแกคนแก่
กูว่าไปดัก
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ในเพื่อนเรา เอ้ยประตูเปิดแล้ว
ไปฮะไปฮะ
เอ้ยแต่แมปมันแมปมันสวยนะแต่แต่อาจจะมีบั๊กหน่อยแต่ก็มาเล่นด้วยกันได้แมปนี้สนุกมาก
นี่ อยู่ข้างบนอยู่อะไรอีกคนอีกหนึ่งระวังระวัง เออ
เอ้ยเอ้ยเกือบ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 
เออ
เอ้ยเอ้ย
นี่แน่อลีอลี จากกูน้อยไปซะแล้วอลีไหนอลีไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงเครื่อง
เออ ว้า
<laughs> เอ้ยเสียงเครื่องอ๋อตรงนี้
ไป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 
มาแล้ว
ไปวิ่ง
เฮ้ย พอรวมล่างปะ
เอ้ยโอเค
เอ้ยโอ้โหเกือบตก
อันนี้คืออะไรเนี่ยสควิดเกมเหรอ
ตามมาแหละ <laughs> ไม่ใช่ ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
อ๋ออ๋อไม่
เออ
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
เออ
นะ เอาว่ะ
สบาย โอ้ย ลานประลองเหรอวะ
เฮ้ย
มีเสียงปรบมือด้วยแต่ไม่มีคนปะลง
ให้เขาให้สู้ไอ้พวกเนี้ย
ยี่สิบยี่สิบคนเหรอ
ยี่สิบตัว
โอ้โห
มันขึ้นพร้อมกันป่าวะกี่ตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยโอ้มันสปอย มันแย่ของใครของมันอะแต่แม่ง
โจทย์ โจทย์เยอะโจทย์เยอะของไอ้ของมันเหรอของไอ้ของมันเหรอ
โอ้โหแต่มัน รวมมิตรโจทย์ปะ รวมมิตรปะมีคนทักเฟซมาด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ชัดผู้คุณนะครับ โอ้โหเราต้องสังหาร
อุ้ย
อือ
อืม
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิจะรอมาไป
อืม
ว้า
ตัวใครจอมันเลยใช่ปะผ่านแล้วเว้ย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 
เออโอ้โดนลุมตีนโดนลุมตีนโดนลุมตีน
เดี๋ยวผมไปลองล่างนะฮะ
ได้เลยได้เลยได้เลย ชุบ
เฮ้ยขึ้นไปดูมึงโดดเล่นดีกว่า
เอ้ย
ไม่รีบลงแล้วกัน
นี่ไงนี่ไง อ๋อลงได้เลยเหรอ
อ้าวผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยอิสรภาพ
อ๋อ
เย
สารภาพเว้ย้
โอ้โหรับเหรียญตาก่อนเลย
แล้วไอ้พวกพวกนี้คืออะไรวะ
นี่ ที่เป็น
อุ้ย
สปริงอะ
เอ้ย ดูโดดดิ
เออ
ดูกระโดดดิอู้ อู้ยา
นี่ผมผมผม
เด็กสเก็ตอะฮะเด็กสเก็ต
เออวัยรุ่นสเก็ต
วู้ฮู้ อ้าวจบแล้วเหรอเนี่ยต้องปิดคลิปแล้วเหรอ
จบแล้วเนี่ย เออติดคลิปละ
โอ้ ผมนึกว่าเล่นนานเอ้ย
ไอ้ภูมิเข้าไปไหนนะภูมิ <laughs> เข้าไปแบบใหม่เหรอ
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่รู้อ่ะไอ้
subscribe ไว้ด้วยเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย